ก็แก่หวัดมีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ โดยในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะพิเศษสักหน่อยเพราะผมไม่ได้มีบอกไว้ในตารางลงคลิปของสัปดาห์นี้นั่นเองพอดีว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะแบบสดๆใหม่ๆนะใครต้องรีบเอามาทำลงอะนะ โดยมันจะเป็นเกี่ยวกับข่าวสารของเกม Indigo Park เว้ย คือปกติเนี่ยผมก็มักจะอัปเดตอยู่แล้วเวลาเป็นพวกรูปภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะแปะเอาไว้ในชุมชนทางช่อง YouTube อยู่แล้ว แต่ในคราวนี้เนี่ยมันมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นเลยเว้ย ก็เลยคิดว่าเอามาทำเป็นคลิปดีกว่านะ โดยไอคลิปวิดีโอสั้นๆที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะมาจากทางไลฟ์สดของช่อง The Game Theorist คือในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยทางช่อง The Game Theorist เนี่ยได้ทำการตั้งไลฟ์ที่รวบรวมหรือว่า crossover กับนักสร้างเกมแนว Indie Horror ด้วยกันหลากหลายคนเลยนะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคนที่สร้าง Indigo Park หรือชื่อช่อง YouTube ของเขาก็คือ Unique Greek โดยเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาแบบไลฟ์สด crossover ด้วยอะไรอย่างเงี้ย โดยเนื้อหาในไลฟ์อ่ะก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการสร้างเกม คุณสร้างเกมนี้มาได้ยังไง เกมนี้มันสร้างยากไหม และกว่าที่คุณจะสร้างเกมนี้เสร็จเนี่ยมันอะไรยังไงบาบาบาเรื่องประมาณนี้นะ มันเป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับพวกนักสร้างเกมแนว indie horror อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดูไลฟ์ของทาง The Game Theorist ที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยก็สามารถไปดูได้เหมือนกันเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ที่ description ใต้คลิปนี้ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปยาว 2 ชั่วโมงนะครับ มันเป็นไลฟ์สดนะ <laughs> แล้วมันจะได้มีการปล่อยพวกแบบตัวอย่าง teaser สั้นๆของเกมแต่ละคนที่เขาได้มา collabo อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นของ Indigo Park เว้ย เป็นคลิปโปรโมทสั้นๆที่บอกเลยว่าสั้นมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่า
Hey, buddy. Good to see you again. Whoa, are we on a game theory? <laughs> Surely they won't call me evil again, will they? Well, hey, we've been getting the park ready for you in 2026. How about for now, you just get a bit more rest? I'll see you real soon, buddy.
เป็นไง สั้นจริงไหมล่ะ สั้นสุดๆไปเลยอะแต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะเหมือนคลิปนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทเฉยๆอะไรประมาณนี้นะ อย่างที่บอกไปด้วยอะว่าในท้ายคลิปมันก็บอกอยู่แล้วว่า teaser อันใหม่เนี่ยจะมาในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งผมก็แอบคิดเหมือนกันว่าจะรีบทำได้ไหมเนี่ย เพราะว่าช่วงปลายปีอย่างที่ทุกคนรู้ว่าบางคนก็ต้องกลับบ้าน ซึ่งผมก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน ผมกลัวมันจะปล่อยมาแบบปลายแบบ31ธันวาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่อยู่เว้ยผมทำคลิปไม่ได้ อย่างน้อยขอสักแบบ 26อะไรอย่างงี้ได้ไหม25 26อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็บอกว่าปลายเดือนธันวาผมว่าน่าจะปลายจริงแหละน่าจะแบบ30 31เลยถ้าอย่างนั้นผมก็อาจจะทำช้ากว่าชาวบ้านเขาเองแอบเสียใจหน่อยนะไอ้ reaction คลิป teaser ใหม่อะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องสัญลักษณ์แปลกๆสีส้มๆที่ทุกคนได้เห็นช่วงท้ายคลิปอันเนี้ยคือสัญลักษณ์อันเนี้ยมันคือโค้ดใน Indigo Park เว้ยเป็นโค้ดลับที่สามารถแปลงออกมาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษได้ โดยเราจะสามารถหาตัวแปลงรหัสของโค้ดนี้ได้จากการเล่นภาคหนึ่งที่มันได้ทำการอัปเกรดหรือว่า reboot มาแล้วนั่นเองที่มันปล่อยมาเมื่อนานมาแล้ว เราถึงจะได้ โค้ดลับแต่ละอย่างมาว่าเอ้ยไอตัวสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันเป็นตัวอักษรไหนในภาษาอังกฤษกันแน่ แต่ไม่เป็นไรนะ พอดีว่าผมได้ไปหามาจากทางช่องของ Indigo Park New ใน Twitter ซึ่งเขาได้แปลไว้แล้ว So you wish to return จุดจุด EEP following จุดจุด him ถ้าเกิดคุณมีเซนส์ภาษาอังกฤษหน่อยเนี่ยก็จะพอเดาได้นะว่าไอ้ตรงที่แหว่งไปเนี่ยมันคือตัวอักษรอะไรไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยก็คือตัว K ส่วนไอ้ตัว S คว่ำที่มีจุด 2 จุดเนี่ยก็คือตัว G เว้ย ประโยคนี้เนี่ยมันจะแปลประมาณว่า งั้นคุณก็อยากให้มันกลับมาอีกครั้งสินะ ถ้างั้นก็ติดตามช่องนี้ด้วยล่ะ ซึ่งช่องที่บอกเนี่ยก็หมายถึงช่อง The Game Theorist นั่นเอง ซึ่งไอประโยคแรกที่ผมบอกไปว่า งั้นคุณก็อยากให้มันกลับมาอีกครั้งเนี่ย ไอประโยคตรงนี้ผมยังงงอยู่ว่ามันจะสื่อถึงอะไรกันแน่ สื่อถึงการกลับมาของตัวเกม Indigo Park อีกครั้งใน Chapter 2 หรือว่าสื่อถึงการกลับมาของเจ้าตัวละคร mascot ที่เรารู้จักกันดีแลมบี้ หรือว่าสื่อถึงอะไรอย่างอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงการกลับมาของตัวเกม Indigo Park มากกว่านะเออคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละไม่รู้จะยาวมากหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าเกิน10นาทีแน่นอนนะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ